จังหวัดกำแพงเพชรค่ะเขาก็เป็นเครือข่ายใจบุญด้วยนะคะ กับกองทุนหมู่บ้านเขารวมกันเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านค่ะ มอบเงินบริจาคให้กับจังหวัดกำแพงเพชรในการสู้ภัยโควิด -19 ค่ะ ทางด้านของคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะคะเขาก็เป็นตัวแทนค่ะ มอบเงินให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มูลค่าเงินคุณ 100,000 บาทด้วยกัน เขามอบให้กับท่านชวริตแสงอุทัยท่านผู้ว่านะคะ แล้วก็รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเนี่ยก็มาร่วมเป็นสักขีพยานในครั้งนี้ด้วย เพื่อนำเงินก้อนนี้เนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาหยุดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งทางด้านของเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านเองเรียกได้ว่าเป็นกลไกสำคัญที่มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือทางสังคมและก็เศรษฐกิจของประเทศ โดยปกติแล้วเวลาเราเห็นด่านเห็นหมู่บ้าน เราก็จะคิดถึงว่า โอ้โห เขาจะได้ในเรื่องของค่าตอบแทนเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ
ครับ
แต่นี่กลายเป็นว่ากองทุนหมู่บ้านนะคุณ
อืม
นำเงินมาร่วมบริจาค
ครับผมตอน